ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชอบกินเด็กล่าสุดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวกองกลางดีกรีทีมชาติโคลอมเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีร่วมทัพล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีนะครับขอรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับนี้คงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์จะปิดมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคนนะครับโดยเฉพาะบรรดานักเตะในตำแหน่งกองกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์ลอสบาเลบากองกลางของไบรตันนะครับที่เป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะพลาดตัวไปแล้วก็ตอนนี้บาเลบาเองก็ฟอร์มตกอย่างหนักเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีสองดูโอดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นอดัมวอลตันของคริสตัลเพเลสแล้วก็ทางเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับกองกลางของทางสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมีข่าวพัวพันกับแมนยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดเดียสื่อต่างประเทศเขาก็ได้มีการรายงานนะครับว่าปีศาจแดงเนี่ยจัดการกินเด็กแล้วก็มีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับนักเตะฝีเท้าดีกองกลางวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับโดยมีการรายงานนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการบรรลุข้อตกลงแล้วก็มีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับคริสเตียนโอรอสโกนะครับกองกลางตัวรับวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรฟอร์ตาเรซ่า ซี อี ไอ เอฟ เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีตามกฎหมายหรือข้อบังคับต่างๆเนี่ยก็ต้อง อายุครบ สิบแปด ปีก่อนนะครับถึงจะย้ายมาเล่นในอังกฤษได้คล้ายๆกับในดีลของดิโก้เลออนนะครับที่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้หลังจากที่มีการตกลงเซ็นสัญญามาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งโอรสโกเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีแววดีเลยนะครับเพราะว่าเขาเล่นในตำแหน่งตัวรับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้เป็นนักเตะตัวรับที่ต้องบอกว่าเป็นตัวรับจ๋านะครับเพราะว่าเขาก็เป็นนักเตะที่มีพลังงานสูงนะครับแล้วก็รูปร่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเทคนิคแล้วก็มีอ่านมีการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาสำหรับอนาคตของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเมื่อไปดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับของกองกลางรายนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาก็ มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่เตี้ยจนเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็สามารถที่จะขยายความสูงขึ้นไปแตะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร บวกบวกได้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ จำนวนนัดที่ลงเล่นนะครับให้กับทีมชาติโคลอมเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ลงเล่นไปถึง เก้า เกมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขายังยิงประตูไม่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นระดับกัปตันทีมของทีมชาติโคลอมเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีแน่นอนว่าฝีเท้าเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับส่วนการเล่นให้กับสโมสรอย่างฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีข้อมูลระบุนะครับว่าเขาลงเล่นไปแล้วกี่นัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลระดับเชิงลึกต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงผลให้แฟนบอลแมนยูหรือว่าแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยได้เห็นข้อมูลมากนักนะครับว่ายังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่ก็ต้องมารอดูนะครับว่าการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับนักเตะอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีย่าง สิบแปด ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นการ ยกระดับแผงกองกลางให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่านี่คือการซื้อตัว เพื่ออนาคตอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าในการบริหารงานของยุค อี ดี ออส รวมไปถึงเจสันวิลค็อกเนี่ยเขาก็ได้มีการระบุชัดเจนนะครับว่าแมนยูนอกจากจะซื้อนักเตะที่ค่าตัวแพงแล้วเขาก็ยังไม่ลืมที่จะเสาะหานะครับบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งฝีเท้าดีจากทั่วโลกแล้วก็มีอายุน้อยเข้ามาสะสมในทีมให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตหรือว่าถ้าปั้นแล้วมันไม่ดูไม่สามารถยกระดับตัวเองหรือว่าทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับพวกเขาก็พร้อมที่จะขายนักเตะเหล่านั้นออกไปเพราะว่าการซื้อนักเตะเหล่านี้มาร่วมทัพเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนมากนะครับแต่ว่าถ้านักเตะเหล่านั้นสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่ามากๆอย่างที่เคยเซ็น ทางเอเดนเฮเว่นนะครับมาจากอาร์เซนอลด้วยค่าตัวเพียงแค่หนึ่งล้านปอนด์เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นการวางแผนและก็การปรับหมากสู่อนาคตของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับเราจะได้เห็นเจ้าหนูดาวรุ่งรายนี้นะครับในเกมอุ่นเครื่องหรือเกมระดับเยาวชนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการคว้าตัวดาวรุ่งดีกรีทีมชาติโคลอมเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีมาร่วมทีมครั้งนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของปีศาจแดงหรือไม่ครับนี่เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงที่นำมาฝากกันวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ